รื่องการทำ ผิดจริยธรรมศีลธรรมรวมถึงการมีตำแหน่งแห่งหนประชาชนศรัทธา บริจาคบำรุงวัดกันมากมายยิ่งวัดดังพระดังก็ยิ่งมีเงินไหลมาแต่ปัญหาคือใครเป็นคนควบคุมการใช้เงิน ใครเป็นคนตรวจสอบและลูกศิษย์วัดคนที่ใกล้ชิดกับพระผู้ใหญ่ทั้งหลายแหล่นั้น รู้สึกว่าจะสามารถเข้าถึงเงินเข้าถึง ทรัพย์สินของวัดได้โดยที่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้ สำนักพุทธศาสนาเองก็เพียงแต่บอกว่า วัดต้องส่งรายงานการเงินประจำปีเท่านั้นเอง แต่ว่าระหว่างปีหรือว่าบัญชี ที่วัดแต่ละวัดทำนั้นใครตรวจสอบ ไม่มีใครบอกได้ ฉะนั้นจึงเป็นที่มาของเรื่องอื้อฉาวความจริงมีเสียงซุบซิบกันมากมายครับว่าแต่ละวัดนั้น ล้วนแล้วแต่มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง ที่เข้าข่ายพิรุธน่าสงสัย นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลเอง และสถาบันศาสนาจะต้องแก้ไขถ้าหากจะไม่ให้ศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพระพุทธศาสนาย่ำแย่ไปกว่านี้ เพราะทุกวันนี้ยิ่งวันเราก็ยิ่งจะเห็นแล้วครับว่าพระความจริงเวลาทำผิด ทำบาปทำผิดกฎหมายเนี่ยหนักกว่า ฆราวาสอีกนะครับ ฆราวาสนี่ยังสามารถตรวจสอบมีกฎหมายควบคุม แต่เป็นพระโดยเฉพาะในบริบทของ ไทยเนี่ย ดูเหมือนจะมี สังคมที่ป้องปกป้องเอาไว้ กฎกติกาละหลวม ใครจะทำอะไรก็ได้การเลื่อนตำแหน่งของพระ การให้อำนาจกับพระในการปกครอง ไม่มีการตรวจสอบ ไม่มีปปช ของ พระ ประชาชน ประชาสังคมตรวจสอบน้อยมาก ก็เห็นจะมีหนังมีสารคดีบ้างที่ออกมา ซึ่งล่าสุด ใน Netflix ที่มีการกล่าวขวัญกัน ที่เป็นหนังแต่เป็นหนังที่อยู่บน สคริปต์ที่เอาจากข้อมูลข้อเท็จจริงเรื่อง สาธุนี่แหละ ที่เปิดโปงถึงวิธีทำเงิน ของวัดโดยทั้งพระเองทั้งฆราวาสที่ก็ไปวางแผน เรื่องของการทำบุญเรื่องของการเอาเงินทองเข้าและใช้กันอย่างผิด ประเภท โกงกันอย่างเห็นชัดๆก็กลายเป็นมาเฟียใหญ่เลยครับหลายๆวัดที่เกิดขึ้น กรณีของวัดไร่ขิงนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ที่ชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก ยิ่งดังยิ่งน่าสงสัยนะครับต่อไปนี้ ยิ่งวัดไหนมี ชาวบ้านศรัทธาเลื่อมใสกันเยอะไปบริจาคเงินกันเยอะเนี่ยยิ่ง ต้องถือว่ากิเลสเริ่มจะมาที่วัดนั้นๆแล้วล่ะ อะไรที่เดิมทีถ้าเป็นวัดป่าวัดที่ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่นั้นเนี่ยอาจจะยัง ดำรงความเป็นพระอยู่ได้แต่พอ โลกข้างนอกเข้ามาเงินทองไหลเข้ามา มีฆราวาสเข้ามามากมายมีลูกศิษย์ลูกหา เอาละสีกงสีกา พอมาปั๊บมันจะกลายเป็น เครือข่ายแห่งโลกที่เข้ามาครอบงำพระจนได้ กรณีทิดแย้มเหมือนกัน สอบสวนล่าสุดนี่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ย นี่รองเต่าก็เป็นคนทำเรื่องนี้อีก แล้วแกก็ไปบอกกับนักข่าวเมื่อวานนี้บอกว่าทิดแย้มที่ว่าไม่ได้ติดแค่การพนันนะ ติดการพนันทำให้ยักยอกเงินวัดจำนวนมหาศาลเนี่ยแต่ยังมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ของ นายแย้มกับผู้หญิงคนนี้อรัญญวรรณ เพราะว่ามีการสืบพบว่าเริ่มสนิทสนมกันตั้งแต่โน่นนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ได้พูดคุยกันเฉพาะเพียงแค่เรื่องการพนัน ยังคุยเรื่องลามกอนาจารเซ็กส์โฟนผ่านวิดีโอคอลอยู่บ่อยๆนี่มันลามไปถึงเรื่องเหล่านี้นี่ตำรวจพูดเองนะครับ แล้วรองเต่าเนี่ยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเป็นคนสอบเองในหลายๆกรณีด้วย แล้วบอกด้วยว่า กรณีนายแย้มอินกรุงเก่าเนี่ยนามสกุลอินกรุงเก่า อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง คดียักยอกเงินวัด พอหลังจากสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องกว่าสิบคน รวมทั้งนางสาวเตย นางสาวเตยนี่เป็นใครนางสาวเตยนี่เป็นเจ้าของร้านกาแฟที่อดีตเจ้าอาวาสลงทุนเปิดร้านให้เอานี่ก็อีกรายหนึ่งนะครับ ลงทุนเปิดร้านกาแฟให้นางสาวเตย กับแฟนหนุ่มที่เป็นทหาร มีชื่อเป็นเจ้าของรถทุกคันในวัดนี่ มีชื่อเป็นเจ้าของรถทุกคันคนทุกคันในวัดเลยนะ นางสาวเตยที่ว่าเนี่ย จากการสอบปากคำนางสาวเตยและแฟนหนุ่มยังไม่ให้การอะไรมาก แต่คาดว่าทั้งสองคนน่าจะกุมความลับเรื่องเงินทั้งหมดของวัดเอาไว้ นี่คือ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติรองเต่าบอกว่า วันนี้ วันที่สิบเก้าวันจันทร์เนี่ยชุดสืบสวนสอบสวนจะเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมที่วัดไร่ขิงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อหาความเชื่อมโยงในประเด็นต่างๆให้ชัดเจน ส่วนนางสาวเตยและแฟนหนุ่มหลังจากนี้อาจจะต้องเผชิญ กับการสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติมอีก ตำรวจบอกว่าจากการเข้าตรวจวัดไร่ขิงและสถานที่ต่างๆรวมถึงเชิญตัวพระลูกวัด และคนใกล้ชิดมาสอบสวน ให้ปากคำ ตั้งแต่ สิบหก พฤษภาที่ผ่านมา ตำรวจพบว่าบางรายยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือหรือให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่เจ้าหน้าที่มากนัก จะยอมตอบคำถามก็ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่นำหลักฐานข้อเท็จจริงมากางให้ดูต่อหน้า จนไม่อาจจะเลี่ยงได้ ระหว่างซักถามข้อเท็จจริงพยานบางรายก็ยอมรับว่าอดีตเจ้าอาวาสเคยใช้ให้ไปเบิกเงินถอนเงินของวัดออกมาเป็นเงินสด และนำไปฝากตู้อัตโนมัติ ก่อนจะโอนต่อไปยังบัญชีธนาคารของนางสาวอรัญญวรรณ เพื่อจะเล่นการพนัน แต่สุดท้ายเมื่อเข้าสู่กระบวนการสอบปากคำที่จะมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการ พยานบุคคลบางรายกลับเปลี่ยนคำให้การครับ ตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าเออแปลก ตอนให้ปากคำเนี่ยพูดอย่าง แต่พอจะบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยเปลี่ยนคำให้การ เปลี่ยนคำให้การอ้างว่าอดีตเจ้าอาวาสไม่ได้เล่นพนันออนไลน์แต่อย่างใด เงินที่โอนไปให้นางสาวอรัญญวรรณเป็นเพียงการกู้ยืมเงินเท่านั้น คือพยายามที่จะเลี่ยงไม่ให้ เข้ากรณี อดีตเจ้าอาวาสเล่นการพนันนี่ ฉะนั้นนักข่าวก็ที่ไปคุยกับตำรวจก็ตั้งข้อสังเกต ว่าวัตถุพยานหลักฐานบางส่วนเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับถูกจัดวางหรือว่าจัดเตรียมเอาไว้ เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจยึด โดยเฉพาะหลักฐานเกี่ยวกับเอกสารสัญญากู้เงิน ของนางสาวอรัญญวรรณกับมูลนิธิวัด รวมทั้งเอกสารหลักฐานสลิป โอนเงินบางส่วน คล้ายต้องการเบี่ยงเบนแนวโน้มทิศทางคดีให้มุ่งไปในทำนองว่า เงินที่นางสาวอรัญญวรรณ รับไปนั้นเป็นการกู้ ไม่ใช่เป็นการเอาไปเล่นการพนันออนไลน์ เพื่อจะให้คดีนั้นเฉยชัยออกไปจากเรื่องพนันออนไลน์กลายเป็นเรื่องกู้เท่านั้น ซึ่งอาจจะมีทีมทนายที่ให้คำแนะนำ ให้เห็นว่าความผิดอาจจะน้อยกว่า นี่ตรงนี้น่าสนใจว่าเป็นไปได้อดีตเจ้าอาวาสอาจจะมีที่ปรึกษากฎหมายที่เก่งๆหลายคนที่ต้องสู้กับตำรวจตอนนี้ตำรวจก็ต้องสู้กับ ที่ปรึกษากฎหมายของนายแย้มคนนี้แหละ เพื่อจะออกจากประเด็นพนันออนไลน์เป็นแค่ให้กู้ยืม เพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การของผู้ต้องหาทั้งสองรายที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ก่อนหน้านี้ แต่ว่าแม้ว่าความพยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นจากการเล่นการพนันไปเป็นการกู้เงิน ไม่ช่วยทั้งสองพ้นจากความผิดในทางคดีเนี่ย แต่เพราะว่าทางสุดท้ายเนี่ยการนำเงินวัดออกไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือใช้ส่วนตัวก็ถือเป็นความผิดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการเบี่ยงเบนทิศทางคดี ให้เป็นไปในแนวทางก็คือไม่ใช่พนันแต่เป็นการกู้เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ ชุดคลี่คลายคดีมองว่าเป็นการปูทางเพื่อตั้งหลักวางแนวทางการต่อสู้คดี ให้ง่ายขึ้นในภายหลัง แล้วก็ยังมีการพูดว่ามันสอดคล้องกับข้อมูลการสืบสวนที่พบว่า ขณะนางสาวอรัญญวรรณถูกตำรวจ จับกลุ่มดำเนินคดีพัวพันรับผลประโยชน์จากเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ ลากาเล็กซี่เก้าหนึ่งหนึ่งเมื่อปลายปีหกเจ็ด นางสาว อรัญญวรรณนี่เคยโดนคดีนี้มาแล้วนะครับตอนนี้ประกันตัวออกมาสู้คดีอยู่ คดีนั้น ก่อนจะมาถึงคดีวัดไร่ขิงเนี่ย เธอถูกจับกุมคดีพัวพันรับผลประโยชน์จากเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ ที่ชื่อลากาแล็กซี่เก้าหนึ่งหนึ่งเมื่อปลายปีหกเจ็ดที่ผ่านมา ผู้ต้องหาก็พยายามต่อสู้คดีด้วยการอ้างว่าเป็นเพียงลูกค้าหรือผู้เล่นพนันเท่านั้น ไม่ใช่เป็นนายหน้าหรือโบรกเกอร์รับแทงพนันแต่อย่างใด ส่วนเงินจำนวนมากที่มีคนโอนเข้ามาอ้างว่าเป็นเงินที่กู้ยืมมาลงทุนธุรกิจ ทำให้มองว่าการกระทำดังกล่าวก็เพื่อต้องการที่จะเปลี่ยนข้อหาจากผู้จัด ให้มีการเล่นการพนันไปเป็นผู้ร่วมเล่นการพนันแทน เพราะว่าจัดเล่นการพนันเนี่ยหนักกว่าร่วมเล่นการพนันแน่นอน เพื่อให้ได้รับโทษน้อยลง ที่พูดอย่างนี้เพื่อให้โทษจะได้เบาลง รวมถึงเพื่อจะได้รับทรัพย์สินต่างๆมูลค่ารวมหลายสิบล้านบาทที่ถูกอายัด ไปกลับคืนมาด้วย ตำรวจบอกว่าช่วงเวลาเดียวกันที่นายแย้มทราบข่าวว่านางสาวอรัญญวรรณถูกตำรวจ จับกลุ่มก็รีบสั่งการให้นายเอกพจน์เอกพจน์นี่คือเป็นอดีตพระนะครับอดีตพระเอกพจน์ พระลูกวัดคนสนิท ลาสิกขา จากความเป็นพระ หนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ทันที เพื่อป้องกันไม่ให้มีการสืบสาวตรวจสอบความเชื่อมโยงเส้นทางการเงินถึงตนเอง เพราะว่านายแย้มเคยสั่งให้นำเงินโอนไปเล่นการพนันผ่านนางสาวอรัญญวรรณมาแล้วหลายครั้ง พยานต่างๆนานาเนี่ย บอกว่า ความพยายามเบี่ยงเบนคดี เจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดียักยอกเงินวัด ก็ไม่ได้เป็นหนักใจหรือกังวลตำรวจบอกอย่างนั้นตำรวจอ้างว่าไม่หนักใจไม่กังวลเพราะเชื่อว่า อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือรู้เห็นกับการเล่นการพนันออนไลน์ของนางสาวอารยวรรณแน่นอน เพียงแต่เจ้าตัวไม่ได้เป็นคนแทงพนันด้วยตัวเอง เนื่องจากมีพยานหลักฐานเส้นทางการเงินเป็นข้อมูล statement ธนาคารที่ระบุยอดเงิน ช่วงเวลาที่โอนเงินตั้งแต่เริ่มโอนเงินจากบัญชีธนาคารวัดเข้าไปที่บัญชีธนาคารส่วนตัวของนายแย้ม จากนั้นก็โอนไปยังบัญชี ธนาคารของนางสาวอรัญญวรรณ ก่อนจะโอนต่อไปยังบัญชีเครือข่ายเว็บพนัน เส้นทางการเงินเนี่ยมันเป็นหลักฐาน ที่หนาแน่นที่สุดปปง ถ้าเข้ามาก็จะเห็นเส้นทางนี้ชัดเจน ตอนที่คนที่ก่อเหตุ ก่ออาชญากรรมทำนี่อาจจะไม่ได้เฉลียวใจ นึกว่ามันเว้น เส้นทางแล้ว ออกจากคนนี้ไปคนโน้นไปคนโน้นแล้วมันไม่ได้ไปตรงแล้วฉะนั้น น่าจะไปไม่ถึงถ้าถูกจับตอนนั้นก็ไม่นึกว่าจะถูกจับ เป็นถึง เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนี่ต้องถือว่ามีอำนาจบารมีสูงมาก ก็คงคิดว่าคงไม่มีใคร กล้ามาซักมาถาม ด้วยความเกรงใจ ด้วยการที่เป็นฆราวาสต้องนับถือพระต้องเชื่อว่าพระทุกคนเป็นคนดี มันก็จึงกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวอย่างนี้แหละ ก็โอนครับจากเงินจากธนาคาร ของของวัดก่อนเข้าบัญชีนายแย้มนายแย้มโอนไปให้นางสาวอรัญญวรรณนางสาวอรัญญวรรณโอนต่อไปบัญชีเครือข่ายเว็บการพนัน ทั้งเวลาและจำนวนเงินเนี่ยสอดคล้องกันถึงสิบเอ็ดครั้ง นี่เฉพาะกรณีสิบเอ็ดครั้งนี้เป็นเงินยอดรวมสิบห้าล้านบาท เห็นไหมครับว่าตำรวจเนี่ย ที่บอกว่าไปส่งสายสืบตำรวจไปแอบปลอมเป็นลูกวัด นั่นเป็นส่วนหนึ่งดูอาการสอบพิรุธแต่ขณะเดียวกันหลักฐานทั้งหลายแหล่เนี่ย การเป็นพนักงานสอบสวนเรื่องเหล่านี้ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง บัญชี การเงิน กิจกรรมของธนาคารด้วย ดังนั้นเป็นพนักงานสอบสวนต้องรู้ทันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อาชญากรรมเนี่ย มีความก้าวหน้าพัฒนาเทคโนโลยี หนักหนาสาหัสมาก เรียกว่าถ้าตำรวจพนักงานสอบสวนรู้ไม่เท่าทันนี่แพ้เกม พวกมิจฉาชีพและพวกอาชญากรแน่นอน ดังนั้นตำรวจพูดอย่างนี้ว่าเมื่อพิจารณากับวัตถุพยานอื่นๆจำพวกคลิปเสียง ที่บันทึกสนทนาพูดคุยลักษณะทวงถาม เงินติดค้าง ค่าแทงพนัน ทำให้การคำให้การของพยานบุคคลบางราย ที่ยอมรับว่าเคยได้ยินอดีตเจ้าอาวาสรายนี้พูดคุยเรื่อง ผลได้ผลเสีย จากการแทงพนัน ทำให้เชื่อว่านายแย้มน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเล่นการพนัน ค่อนข้างแน่นอน นอกจากนี้ตำรวจ ชุดคลี่คลายคดี ก็ไม่ได้มองว่าการติดการพนันเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้นายแย้มยักยอกเงินวัดจำนวนมหาศาล หากแต่ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของนายแย้มกับนางสาวอรัญญวรรณ หลังแนวทางสืบสวนพบว่าทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ได้มีการพูดคุยกันเฉพาะเพียงแค่เรื่องแทงพนันเท่านั้นนะ พูดคุยกันเฉพาะเพียงทางพนันไม่ใช่ แต่ยังมีการพูดคุยลักษณะเชิงลามกอนาจาร เซ็กซ์โฟนผ่านวิดีโอคอลอยู่บ่อยครั้งนี่ตำรวจเขาอ้างอย่างนั้นนะครับ บอกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานว่านางสาวอรัญญวรรณโทรศัพท์มาขอเงินจำนวนมากจากนายแย้ม อ้างว่าจะนำไปใช้หนี้ การลงทุนเปิดร้านที่ตลาดแห่งหนึ่งเป็นการด่วน เพราะว่าโทรศัพท์มือถือถูกเจ้าหนี้ยึดไว้ ถ้าไม่รีบนำเงินไปจ่ายเจ้าหน้าที่เพื่อไถ่ถอนโทรศัพท์กลับคืนมา เสี่ยงต่อการที่ข้อมูลความลับเรื่องคลิปฉาวที่เคยแอบบันทึกไว้ในเครื่องจะถูกพบโดยบุคคลภายนอก ทำให้นายแย้มเกิดความโมโหและเป็นกังวลนี่คือรายงานจากมติชนออนไลน์ บอกว่าทำให้นายแย้มเนี่ยเกิดความกังวลแล้วก็โมโหด้วย ก็เลยรีบนำเรื่องไปปรึกษาลูกศิษย์และพระลูกวัดคนสนิท เรียกตัวนางสาวอรัญญวรรณมาสอบถาม ทราบข้อเท็จจริงว่าไม่ได้มีการติดหนี้เจ้าของตลาดจนถูกยึดโทรศัพท์มือถือแต่ประการใด ทำไปเพียงเพราะต้องการเงิน แต่เพื่อป้องกันไม่ให้นางสาวอรัญญวรรณนำเรื่อง คดีฉาวมาข่มขู่เรียกเงินจากนายแย้ม และกลุ่มลูกศิษย์คนสนิท จึงทำให้นางสาวอรัญญวรรณนำโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มาทุบทำลายทิ้งต่อหน้า ขอให้ยุติเรื่องราวความสัมพันธ์ทั้งหมดลงอีกด้วยนี่เห็นไหมครับมันยุ่งเหยิงกันขนาดไหน และนี่แหละก็ทำให้คนสงสัยตำรวจที่สอบก็บอกมันไม่ใช่เรื่องพนันอย่างเดียวแล้ว มันมีความสัมพันธ์ส่วนตัวแล้วก็มีการพูดต่อว่าโอ๊ยไปไปมามาปรากฏว่า ทิดแย้มโดนหลอกเพราะว่าผู้หญิงมีสามีแล้วอะไรต่างๆนานาเรื่องเหล่านี้แหละครับที่มันยิ่งทำให้เราเห็นว่า ถ้าหากวัดวาอารามพระภิกษุสงฆ์ ไม่มีการ จัดระบบการตรวจสอบให้ได้เนี่ยมันจะนำไปสู่ความยุ่งเหยิงสับสนวุ่นวายและที่สำคัญที่สุด ความศรัทธาของประชาชนต่อศาสนา คนไม่รู้แล้วนี่เดินเข้าวัดนี่วัดที่เคยชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่นับถือบูชากันทั้งตำบลทั้งหมู่บ้านทั้งประเทศเนี่ย และบางวัดก็มีออกเป็นเชิงพาณิชย์ด้วย มีออกพระเป็นรุ่นรุ่นขายดิบขายดีเงินทองหลั่งไหลเข้ามา เป็นจุดเริ่มต้นของกิเลสล่ะที่เข้ามาในวัด และนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของความชั่วร้ายทั้งหลายแหละที่เกิดขึ้นที่เราเห็นอยู่ขณะนี้แต่ถ้าย้อนกลับไปนี่ก็มีกรณีหลายอย่าง พระกับเงินพระกับเรื่องอื้อฉาวต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นพระดังทั้งนั้นด้วยนะครับนี่คือปัญหายิ่งดังทำไมยิ่งเปราะบางต่อสิ่งที่ เกิดขึ้นทำลาย ความ เป็น ศาสนาที่ผู้คนควรจะเคารพและนับถือ ย้อนกลับไปดูนะครับเห็นมี บางสื่อรวบรวมเอาไว้ไทย พี บี เอส รู้สึกจะรวบรวมว่าในอดีตที่คนไทยอาจจะลืมไปแล้วบ้างอาจจะจำไม่ค่อยได้ชัดเจนลองไปเรียงลำดับดูก็ต้องให้ทีมผู้ช่วยนักข่าว เอ ไอ เรานี่แหละครับทีมปัญญากับประดิษฐ์นี่แหละครับลองไปรวบรวมมาดูสิครับว่าเขาว่ายังไงบ้างว่าในอดีตพระอื้อฉาวเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องผู้หญิงเนี่ยมันมีอะไรที่คนไทยต้องไม่ลืมนะครับ
ขอบคุณคุณ Suthichai และสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านค่ะ เราสองคนปัญญาและประดิษฐ์จะมารับหน้าที่ต่อค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อลองมาวิเคราะห์เจาะลึกกันหน่อยนะคะ กับข่าวที่เราเห็นกันบ่อยๆ จากบทความของไทย พี บี เอส ค่ะ เรื่องปัญหาพระกับเงินที่เกิดขึ้นซ้ำๆในสังคมไทยนะคะ เราจะลองไล่ดูคดีเด่นๆ ที่เคยเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการสงฆ์กัน เพื่อจะสกัดประเด็นสำคัญแล้วก็ทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้ให้มากขึ้นนะคะ
ครับ เรื่องพวกนี้เอาจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ข่าวฉาวรายวันนะครับ แต่มันเหมือน เอ่อกระจกสะท้อนปัญหาเชิงระบบเลย ปัญหาที่มันฝังรากลึกอยู่ทั้งเรื่องการจัดการเงินบริจาค
ค่ะ ที่เยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เงินที่มาจากศรัทธานี่มหาศาลจริง ๆ แล้วก็เรื่องความท้าทายในการกำกับดูแลให้มันโปร่งใส ควบคู่ไปกับการรักษามาตรฐานทางจริยธรรมด้วยนะครับ
งั้นเราเริ่มกันที่เคสแรกๆที่น่าสนใจเลยนะคะ พระอิสระมุนีค่ะ ท่านนี้หลายคนน่าจะคุ้นชื่อ เป็นเกจิสายวิปัสสนา ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะคะ นักการเมืองก็นับถือ แต่ก็เคยมีประเด็นเรื่องเงินที่วัดหนองประพง จนต้องเอ่อสึกไปรอบหนึ่ง
อืม ครับ
ก่อนจะมาตั้งสำนักสงฆ์ของตัวเอง แต่สุดท้ายก็ ลาสิกขาไปอีกเพราะมีข่าวกับสีกา
ครับ ประเด็นนี้มันชี้ให้เห็นว่าบางทีชื่อเสียง หรือความน่าเลื่อมใสเนี่ย มันอาจจะไม่ได้การันตีเรื่องความประพฤติเสมอไปนะครับ บางทีมันอาจจะบดบังปัญหาข้างใน หรือทำให้การตรวจสอบมันเอ่อหย่อนยานลงไป
ค่ะ แล้วเรื่องส่วนตัวก็เป็นอีกปัจจัยที่เปราะบางมากจริงๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ทีนี้ขยับมาที่คดีที่ดังมากๆเลยช่วงปีห้าหก หลวงปู่เณรคำค่ะ แห่งสำนักสงฆ์คันติธรรม ตอนนั้นภาพลักษณ์ท่านแบบดูดีมาก น่าเลื่อมใสมาก
ครับ ดังมากเลยช่วงนั้น
แต่กลายเป็นว่ามีประเด็นเรื่องรับบริจาคสร้างนู่นสร้างนี่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็ตามมาด้วยภาพการใช้ชีวิตที่มัน เอ่อหรูหราผิดปกติของพระทั้งรถหรูเครื่องบินเจ็ต
อืม กรณีนี้มันตอกย้ำชัดเลยนะครับ เรื่องการใช้ศรัทธาเป็นเครื่องมือ
ค่ะหาประโยชน์ส่วนตัว
ใช่ครับ หาประโยชน์ส่วนตัวชัดๆเลย พอไม่มีการตรวจสอบที่มันรัดกุมพอเนี่ย เงินบริจาคมหาศาลก็รั่วไหลไปใช้จ่ายส่วนตัวได้ง่าย ๆ เลยครับ ข้อหาที่ตามมาก็เลยหนักมาก ทั้งฉ้อโกงประชาชน ฟอกเงิน พรบคอม
มีพรากผู้เยาว์ด้วยนะคะ
ครับ พรากผู้เยาว์ด้วย สะท้อนว่าความเสียหายมันกว้างขวางจริง ๆ
แล้วโทษจำคุกรวมเป็นร้อยปีถึงแม้จะติดจริงตามกฎหมายแค่สามสิบหกปีเนี่ยก็ถือว่าสูงมากนะคะสะท้อนความร้ายแรงของคดี
ใช่ครับ สูงมาก ทีนี้จากเรื่องของบุคคลคนเดียวมาสู่เคสที่มันซับซ้อนขึ้น เกี่ยวกับองค์กรใหญ่ ๆ อย่างพระธรรมชโย กับวัดพระธรรมกาย ที่ไปเกี่ยวพันกับคดียักยอกทรัพย์สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์
อืมค่ะอันนี้ซับซ้อนจริงเพราะมันเชื่อมโยงกันด้วยเช็คบริจาคจำนวนเงินนี่พันล้านเลยนะคะจากสหกรณ์ไปที่วัดแล้วก็พระชั้นผู้ใหญ่บางรูป
ค่ะ
มันเลยนำไปสู่ข้อหารับของโจรฟอกเงินแล้วก็มีคดีบุกรุกป่าด้วย
ความซับซ้อนมันอยู่ตรงที่ เอ่อ มันเกี่ยวพันกับเครือข่ายการเงินใหญ่ ๆ ใช่ครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของอิทธิพลบารมีที่ทำให้การบังคับใช้กฎหมายมันยาก
จนถึงตอนนี้ก็ยังตามตัวไม่ได้เลยนะคะ
ครับ ยังตามตัวไม่ได้
จากเรื่ององค์กรใหญ่ก็มาถึงปัญหาที่มันแบบกินเป็นระบบเลยอันนี้คือคดีเงินทอนวัดอันนี้ไม่ใช่พระรูปใดรูปหนึ่งแล้วนะคะแต่เป็นขบวนการเลย
ครับ เป็นขบวนการจริง ๆ
มีเจ้าหน้าที่รัฐอย่างอดีตผอ.สำนักพุทธะเข้าไปร่วมมือกับวัดเรียกรับส่วนต่างจากงบประมาณที่ให้วัดต่างๆทั่วประเทศความเสียหายนี้ระดับพันล้านบาทเลยนะคะ
ปัญหานี้มันร้ายแรงมากนะครับ เพราะมันกัดกร่อนทั้งสถาบันศาสนา แล้วก็ระบบราชการไปพร้อม ๆ กันเลย ความเชื่อมั่นของคนนี่หายไปเยอะเลยครับ
ค่ะอย่างกรณีนายนพรัตน์อดีตผอ.สำนักพุทธะที่มีทรัพย์สินตั้งห้าร้อยล้านแล้วหนีไปต่างประเทศ
ครับ แต่สุดท้ายก็จับได้เมื่อเร็วๆนี้เอง
ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะคะ
ชัดเจนครับ
ที่เป็นพระสายกรรมฐานชื่อดังก็ยักยอกเงินวัดไปเกือบสามร้อยล้านถึงขั้นเอาทองไปฝังดินไว้
รูปแบบอาจจะต่างไปบ้างนะครับ แต่ผมว่าแก่นปัญหามันยังคล้ายๆเดิม ก็คือการเข้าถึงแล้วก็ควบคุมเงินวัดจำนวนมากๆ โดยที่การตรวจสอบมันไม่เข้มแข็งพอ
ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิด
ใช่ครับ หรือตัวพระเองที่อาศัยความศรัทธา ความไว้เนื้อเชื่อใจของคน
ล่าสุดก็มีเจ้าคุณแย้มวัดไร่ขิงที่มีข่าวว่าเอาเงินวัดไปเล่นพนันออนไลน์ตั้งสามร้อยล้านมีการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวบ่อยๆจนสุดท้ายก็ต้องลาสิกขาไป
ครับ
ทุกกรณีดูเหมือนจะวนๆอยู่กับเรื่องเดิมๆคือการจัดการเงินบริจาคที่ไม่โปร่งใสพอ
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็นพระอิสระมุนี เณรคำ ธรรมชโย เงินทอนวัด หรือเคสล่าสุดๆ อย่างนายเนย พระคม เจ้าคุณแย้ม ทั้งหมดมันชี้ไปที่จุดอ่อนเดียวกันเลย คือระบบการบริหารจัดการและก็การตรวจสอบทรัพย์สินของวัด เงินที่มาจากศรัทธาประชาชน พอมีจำนวนมากๆ แต่กลไกกำกับดูแลมันเอ่อไม่แข็งแรงพอ มันก็เปิดช่องให้เกิดการทุจริต หรือการหาประโยชน์ส่วนตัวได้ง่ายเลยครับ
ค่ะ สรุปแล้วนะคะจากที่เราไล่เรียงข้อมูลกันมา คดีต่างๆ เหล่านี้มันสะท้อนปัญหาเรื้อรังจริง ๆ เกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินบริจาคในวัด ซึ่งเป็นผลมาจากศรัทธาอันมหาศาลของประชาชน แต่ก็ตามมาด้วยความท้าทายในการดูแลรักษาปัจจัยเหล่านั้นให้ดีนะคะ
ครับ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่า เมื่อศรัทธาของสาธุชนนำมาซึ่งทรัพย์สินมากมายมหาศาลสู่ศาสนสถานแล้วเนี่ย เราจะมีระบบหรือมาตรการกำกับดูแลแบบไหน ที่มันทั้งโปร่งใสแล้วก็เข้มแข็งพอ เพื่อจะมั่นใจได้ว่าเงินทำบุญเหล่านี้ถูกใช้ไปอย่างถูกต้องตามเจตนาจริง ๆ แล้วก็เพื่อปกป้องความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันสงฆ์ไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกนะครับ
นี่เป็นบทสรุปของปัญญาและประดิษฐ์ ขอส่งต่อให้คุณสุทธิชัยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับทีมผู้ช่วยนักข่าว เอ ไอ ของเราคึกคักมากแข็งขันมากให้ตรวจสอบอะไรไปสรุปอะไรสามารถทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับ ต้นฉบับเป็นอย่างไรทีม เอ ไอ ของเราสามารถถ่ายทอดและเป็นบทสนทนาที่มีชีวิตชีวา นี่แหละครับ Suthichai live จะนำไปสู่การรายงานข่าวในยุค เอ ไอ ที่รวดเร็วทันการทันสมัย และที่สำคัญก็คือว่ารอบด้าน หลังจากเอาข้อมูลมาผมนำมาวิเคราะห์มอบหมายให้ทีม เอ ไอ ไปสืบ และนำมา ขยายผลต่อยอดและผมนำมาวิเคราะห์ให้เห็นภาพรวม ทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมในประเทศและก็ต่างประเทศ ซึ่งเราเจาะลึกลงไปถึงสถิติตัวเลขมีค่ายไหนสถาบันไหน ผู้คนฝ่ายใดเนี่ยที่สามารถที่จะสร้างให้เกิด ความชัดเจนในแง่ข่าวสาร เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นี่คือการใช้ เทคโนโลยี เอ ไอ Wi-Fi Internet ที่สร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์แน่นอนครับถ้าเราใช้ เอ ไอ หรือเราใช้อินเทอร์เน็ตหรือใช้เทคโนโลยีใหม่ในทาง ทำลายในทางลบในทางสร้าง fake news ในทางสร้างข่าวสารหลอกลวงชาวบ้านก็เป็นอันตราย มันเหมือนมีด คม จะใช้ ทำร้ายคนก็ได้ จะใช้มีดเพื่อที่จะทำให้เกิดสิ่งสร้างสรรค์ทำกับข้าว หรือไปฟันต้นไม้ หรือไป ทำให้เกิดความ ถูกต้องชอบธรรม มีดสามารถฟัน คนเลวและคนดีได้เท่ากันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ต่อไปอย่างไร ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากด subscribe กดติดตาม Suthichai live ใน YouTube แล้วก็แชร์ กับ Like แล้วก็ขอบคุณทุกท่าน ที่กด Super Chat Super Sticker ให้เป็นกำลังใจกับทีมงาน Suthichai live ตลอด เพราะว่าเราเชื่อครับว่าการ ทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมารายงานข่าว ด้วย ความรอบคอบรอบด้านและ ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการเสริมให้ข้อมูลทันเหตุการณ์ และสามารถที่จะสะท้อนถึงความเป็นจริงได้ในทุกรูปแบบ หนึ่งจุดห้า ล้านคนแล้วครับสำหรับผู้ที่มากด Suthichai live ใน YouTube ต้องขอบคุณจริงๆสำหรับ คนที่ติดตามเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมคนบ้าข่าว คนบ้าข่าวหมายถึงคนที่สนใจตื่นรู้ และสนใจที่จะเข้าถึง รอบด้านของข่าวสารไม่เพียงแต่มุมใดมุมหนึ่งแต่เห็น ภาพกว้างยิ่งขณะนี้ ระดับโลกมีความเปลี่ยนแปลงมีความผันผวนอย่างหนักมากเนี่ยเราก็ยิ่งจะต้อง รู้เท่าทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ หนึ่งจุดห้า ล้านแล้วครับหนึ่งล้านห้าแสนคนผู้ที่ติดตาม Subscribe Suthichai live ใน YouTube ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดแชร์กดไลค์และขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Suthichai live ใน YouTube ที่กด Super Chat Super Sticker เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมครับ หนึ่งจุดห้า ล้านวันนี้ตั้งเป้า สอง ล้านก่อนสิ้นปีขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันครับ